นี่มันตุบโหที่เอาครับแต่จ้างเหมือนกันนั่นน่ะ หัวแดงนี่นะ รถไปเซลขุดบาทเนี่ยจะเดือ นี่ตาลงนี่
เร็วๆไขว่ายน้ำเร็วๆไขว่าย
โรงเรียนถมอเปิด47 18เป็นทำบุญบ้าน มันขับรถส่งของลงเนี่ยมันก็ขับได้ก็ไปก็ นี่มันวิ่งตรงส่งของตรงนี้มันตุบโหที่เอาครับแต่จ้าง ไปเร็วกว่าตีไปเร็ว
ออกใส่คนนั้น จะหอมเต้ตึงบ่ฮอตเด้